แผ่นดินไทย มาอยู่ ที่ใน เมืองนี้ และแดนดง องศาวดี ชีวิต ไม่มีความหมาย ข้ากลุ้มใจนะ ไม่คิดเลยว่าชะตาชีวิต
เวลามันเหงา
ต้องมาเป็นเชลยศึกที่หงสาวดี
อยากมีเขา เข้ามาใกล้
เฮ้ยดาว
ๆมานั่งปลอบใจ
ได้ยินหรือเปล่า เสียงใครร้องเพลง
ตอนคิด
เสียงเพลงเสียงผู้หญิงร้องเพลง
อะไรฟุ้งซ่าน
ใช่เสียงผู้หญิงร้องเพลง
ร้องอยู่ที่ไหน
ร่วมกันสร้างฝัน
สถานที่นี้มีเสียงเพลงด้วยหรือ
วาดสวรรค์วิมานถึงมันเป็นเพียงโครงการก็หวาน
ร้องอยู่หลังโรง เสียงเพลงได้ยินไหม
อยู่เป็นประจำ
แววยินสำเนียงเสียงหนึ่ง ร้องเพลงหวานซึ้งสั่งสางอยากเห็นอนง ลงเสียงนาง รีบก้าวเท้าย่างเดินยาย เพลงก็ สนุก ร้องถูกทำนอง อยากรู้เจ้าของเสียงใคร
ดูดิไปตามไปตามไป
เวล
รีบเร็ว
เร็วตามไปเร็ว
าคิดถึง ภาพซึ้งๆเข้ามาแทนที่ ที่นั่งตรงนี้ตอนไหน หัวใจชื่นช่ำได้คุยได้เคียงพูดกันเพียงสามคำเหมือนดังหมดทั้งสามคำคือพรจากฟ้า ปราณี
วับ ใครเอาไก่มาเดิน
ตอนนี้ใจเหงา เจียนบ้า อยากเห็นไหมนะ เธอ สักห้านาที ตอนนี้คิดถึงนาที อยากให้มี
ขอบพระคุณ น้องเต๋า
สิ่งที่
จากวัดโขง
ได้
บางประหันนะครับ
ยังเค
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ย เวลาคิดถึง
ขอบพระคุณพี่น้องชาววัดโคกทองด้วยนะครับ
เธอคิดถึงฉันมั่งหรือเปล่า
เฮ้ยนี่เสียงเพลงเว้ย
ยามที่ฉันเหงา เธอเหงา เหมือนกันไหมเออ
โอ้ my god
ไม่ไหวแล้ว
เธอเต้นได้ไพเราะมาก
เฮ้ย
เต้นไม่ได้ร้อง
นี่ต้องชมคนนี้นี่
ใครเนี่ย
ใครเนี่ย ผู้ชายสี่ห้าคนนี้เป็นใครกันเนี่ย
น้องวิวครับน้องวิวด้านหน้า
มาสิ้น สำเนียง เสียงสนอง แล้วช่างเพลา ผูกใจพี่ เธอมี จุดเด่น มองเห็นคนดี ฟังเสียงแล้วพี่ เริ่มเพลิน มีแต่กระทง หลงทาง แต่บูมกำลัง ลงเทิง นี่เจ้า เป็นคนร้องเพลงสักครู่ใช่ไหม
สาบานว่าเพราะ ฟังวาทะ ของอดิเทพ สงสัย ต้องเก็บ
แหลมมิดเลย
บันทึก เพราะหนุ่มหน้าใส ทำให้รู้สึก ในใจ สวรรค์ลึก ละเลอ คนหวานปากทมไป หาคน จริงใจ ไม่เจอ
ไว้ใจได้
ขออภัยอย่างแรงเลยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับน้องวิวไม่สบายแล้วก็เสียงแห้งด้วยนะครับ
ขอโทษจริงๆนะคะ วันนี้แย่
ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ
เสียงไม่มีแล้ว
ไม่สบายเหรอ
ไม่สบาย
พี่พาไปฉีดยาไหม
เอาอะไรฉีดอะไปด้วย
หมายถึงเขาไปให้หมอฉีดยาให้
เออ ให้หมอฉีดกูไม่เข็มที่ไหนล่ะ
เอออันนี้ไม่มีเข็มหรอก
มีแต่อะไร
มีแต่ประหลอดวัดไข้
เฮ้ย
เอา
เอาเอาเลยไหม
เอาดิเอา
เอาเอาเอาเลย
นี่
เอาดิเดี๋ยวกูดูเอาเอา
มึงจะบ้าเหรอ
ดูอะไรเนี่ย
ชอบดู
นี่คนนี้เลย
เชียร์ทุกคืน
เอาใคร
ฉันจองแล้ว
เอานะ
เขามากันเยอะไปเรียกเลย
เอาดิตะปุ่มตะป่ำนะของใคร
เอาผู้หญิงของสาวดีเขาสวยนะ
เออมึงอย่าเรื่องมากเลยมึงได้แน่ๆสามคนเนี้ย
นี่แหละ
เอาเนี่ย
เออสาวมอญเขาสวยอย่างนี้
เออ
โอ้เอาเลยเอาเลยเอาเลยกัน
ได้